5 ไอเดียของขวัญวันวาเลนไทน์ที่สาวๆเห็นแล้วต้องร้องกรี๊ดอย่างแน่นอน คลิปนี้หนุ่มๆต้องห้ามพลาดนะคะ 1. เครื่องสำอางค่ะสำหรับดอกกุหลาบ สีแดงช่อโตๆเนี่ยอาจจะธรรมดาไปนะคะ อยากจะให้หนุ่มๆเนี่ยลองเปลี่ยนนะคะ จากดอกกุหลาบช่อโตมาเป็นเซตเครื่องสำอาง ดูบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น blush on eyeshadow หรือแม้กระทั่งขนตาปลอมนะคะ รับรองว่าสาวๆเนี่ยเห็นแล้วต้องร้องกรี๊ดหนักมากอย่างแน่นอนเลยค่ะ 2 ก็คือน้ำหอมค่ะสำหรับน้ำหอมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่สาวๆทุกคนเมื่อได้รับเนี่ยจะต้องรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเลือกกลิ่นนะคะที่สาวๆชอบนะคะ แล้วก็ซิบกระซิบข้างหูนะคะ บอกว่าเราชอบกลิ่นนี้ฉีดให้เรา หอมทุกวันเลยนะ รับรองสาวๆยิ้มแก้มปริอย่างแน่นอนเลยค่ะ สำหรับ 3 นะคะก็คือแหวนคู่รักนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเงิน แหวนเพชร หรือว่าแหวนทองนะคะ ก็สื่อความหมายนะคะของการเป็นคู่รักได้อย่างดีทีเดียวนะคะ อาจจะสลักชื่อนะคะไว้ด้านในนะคะ เพื่อระลึกถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันครบรอบ วันที่คบกันหรือว่าวันครบรอบการขอแต่งงานนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจมากๆค่ะ 4 ก็คือนาฬิกานะคะสำหรับนาฬิกาเนี่ยก็เป็นอีกสื่อรักแทนใจได้ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ทุกวันนะคะ จึงเป็นเหมือนสิ่งของแทนใจที่ใส่เมื่อไหร่ก็ต้องคิดถึงคนรักทุกครั้งที่ได้ก้มมองดูนาฬิกา แล้วถ้าใส่คู่กันก็จะยิ่งเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกค่ะ สำหรับข้อ 5 นะคะก็คือเครื่องประดับต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยนะคะ ต่างก็เป็นสิ่งของแทนใจได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าสาวๆจะได้สวมใส่ได้ทุกวันนะคะ อาจจะเลือกเป็นจี้รูปหัวใจหรือสลักเป็นชื่อคนรัก ก็หวานซึ้งมากๆทีเดียวค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 5 ไอเดียของขวัญวันวาเลนไทน์ที่แพรวนำมาฝากให้ทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหมเอ่ย และสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะ หากท่านไหนนะคะที่กำลังมองหา Jewelry ให้เพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือว่าคนที่รักนะคะ อย่าลืมคิดถึงเรานะคะสำหรับวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย